เส้นทางเดินเรือสำหรับการค้าทางทะเลระหว่างประเทศ เชื่อมการเดินทางระหว่างสองมหาสมุทร ย่นระยะเวลา ย่นระยะทาง และถูกขนานนามว่าเป็นโครงการที่ก่อสร้างยากที่สุด เป็นอีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเมื่อ100 ปีกว่า คือที่นี่ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปนี้จะเป็นการเล่าถึงคลองที่ขุดโดยมนุษย์ว่ามีประวัติความเป็นมาและมีความสำคัญอย่างไร ทำไมทั่วโลกจึงจับตามอง คลองปานามา มาดูมาชม มารู้จักคลองนี้กันนะคะ คลองปานามาเป็นคลองเดินเรือสมุทรมีความยาว 51 ไมล์ เท่ากับ 82 กิโลเมตรค่ะ ที่สร้างขึ้นบริเวณคอคอดปานามาในประเทศปานามา ทวีปอเมริกาใต้ เพื่อเชื่อมมหาสมุทรแปซิฟิกกับมหาสมุทรแอตแลนติก ในการขนส่งสินค้าเพื่อลดต้นทุน ประหยัดค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิง เวลา และค่าประกันสินค้า ทำให้การค้าระหว่างประเทศมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ แม้ทวีปอเมริกาใต้จะอยู่ไกลจากเรามาก แต่ก็รู้ไว้ใช่ว่า กว่าจะมาเป็นคลองปานามาในปัจจุบัน ไม่ใช่ง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ จากการศึกษาประวัติการขุดคลองนี้พบว่าเมื่อคริสตศตวรรษที่ 16 จักรพรรดิคาร์ลที่ 5 หรือเจ้าชาญที่ 5 แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์และกษัตริย์แห่งสเปน ได้ทรงร่วมกันส่งทีมสำรวจวางแผนโครงการสร้างคลองเดินเรือที่จะตัดผ่านปานามา เพื่อความสะดวกในการสัญจรระหว่างสเปนกับเปรู และสร้างความได้เปรียบทางด้านยุทธวิธีเหนือโปรตุเกส ทีมงานสำรวจนำโดยอาเลสซานโดร มาลาสปินา ขุนนางชาวอิตาลีที่ทั้งชีวิตเป็นนาวิกโยธินสเปน และเดินทางสำรวจรอบโลก ระหว่างปีพ.ศ. 2331 ถึง 2336 ไปที่ปานามา มาสมุทรแปซิฟิก และทำแผนที่ชายฝั่งตะวันตกของอเมริกาด้วย ทีมงานลงความเห็นว่ามีความเป็นไปได้และมีการวางแผน ต่อมาในปีพ.ศ. 2398 การรถไฟในปานามาได้เกิดขึ้น เพื่อข้ามคอคอดนี้ เป็นเส้นทางสัญจรที่เกื้อหนุนให้เส้นทางการค้ามีความสะดวกขึ้น ในเวลานั้น ปานามายังเป็นส่วนหนึ่งของโคลัมเบียค่ะ จากการที่มีการรถไฟจึงเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญของการเลือกที่จะสร้างคลองเชื่อมคอคอดปานามาในครั้งต่อมา โคลัมเบียมีทรัพยากรทางการค้าที่จำกัด ไม่สามารถดำเนินการโครงการขนาดใหญ่เช่นนี้ได้ รัฐบาลโคลอมเบียจึงได้ให้สัมปทานกับนักผจญภัยชาวฝรั่งเศสในการขุดคลองเชื่อมระหว่างสองมหาสมุทรนี้ แต่เขาก็ได้ขายสัมปทานต่อให้กับบริษัทสัญชาติฝรั่งเศส ที่บริหารโดยนายแฟร์ดินอง เดอเลเซฟ และเขาได้ดำเนินการในปีพ.ศ. 2424 เมื่อร้อยกว่าปีมาแล้ว เดอเลเซฟเป็นหัวหน้าวิศวกรและนักการทูตชาวฝรั่งเศสค่ะ เป็นผู้มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จในการสร้างขุดคลองสุเอซในประเทศอียิปต์มาก่อน จึงได้ระดมทุนเข้าซื้อสัมปทานโครงการนี้ และเริ่มก่อสร้างการขุดคลองจากระดับน้ำทะเลโดยไม่มีประตูน้ำ ด้วยเหตุที่ขาดการศึกษาสภาพภูมิประเทศและสภาพภูมิอากาศที่ดีพอ จึงประสบปัญหาต่างๆมากมาย จากการเกิดอุบัติเหตุดินถล่ม อีกทั้งโรคระบาดที่เกิดขึ้นในภูมิภาคเขตร้อน ปานามาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีฝนตกชุกที่สุดในโลกค่ะ คนงานของชาวฝรั่งเศสในช่วงดำเนินการเสียชีวิตจากโรคภัยไข้เจ็บ ฝนตกหนัก ความร้อน ความชื้น ไข้เหลือง ไข้มาลาเรีย และอุบัติเหตุจากดินถล่มเป็นจำนวนมาก ก่อนหน้าปานามาเป็นเพียงจังหวัดหนึ่งในประเทศโคลอมเบียค่ะเพื่อนๆ ในช่วง 10 ปีที่ก่อสร้างจากปีที่เริ่มต้นถึงปีพ.ศ. 2432 เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากยิ่ง การใช้แรงงานคนแทนเครื่องจักร คนงานเจ็บป่วยล้มตาย คนงานหนีกลับประเทศ ขาดเครื่องมือ เงินทุนหมด นายเดอเลเซฟจึงติดต่อกลับไปยังปารีส เพื่อขอความช่วยเหลือจากกุสตาฟไอเฟล วิศวกรผู้ออกแบบสร้างหอไอเฟลในปารีส ให้มาช่วยแก้ปัญหางานวิศวกรรม ให้ช่วยออกแบบคำนวณสร้างประตูกั้นน้ำในคลองปานามา กุสตาฟช่วยงานอย่างเต็มที่ เพราะนี่คือชื่อเสียงของฝรั่งเศส มีการพยายามระดมทุนจากนักลงทุนมากขึ้น และส่งคนงานไปที่ปานามาเพื่อทดแทนแรงงานที่ลดลง แต่ความพยายามเขาล้มเหลว บริษัทต้องจ่ายเงินเป็นจำนวนมากเกือบ 9,000 ล้านบาทไทยในสมัยนั้น และสูญเสียคนงานไปกว่า 20,000 กว่าคนเลยทีเดียว สุดท้ายบริษัทก็ไม่สามารถคงสภาพอยู่ได้ ไปไม่รอดจึงต้องล้มละลายไป มีการฟ้องร้องถึงขึ้นโรงขึ้นศาล ส่งผลให้นายเดอเลเซฟและบุตรชายโดนข้อหาฉ้อโกง ต่อมาเดอเลเซฟก็เสียชีวิตในปีพ.ศ.
2437 ถึงกระนั้น ฝรั่งเศสก็ไม่ยอมแพ้ค่ะเพื่อนๆ ตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อจะทำงานต่อให้สำเร็จ เพราะหากขุดคลองสำเร็จ ฝรั่งเศสจะมีสิทธิ์ในการดำเนินการอีกหลายปี แต่ท้ายที่สุดก็ล้มเหลวไปไม่รอดอีก การขุดคลองปานามาจึงไม่สำเร็จ คงเหลือร่องรอยเครื่องมือที่ใช้ในการก่อสร้างไว้ให้เห็น แต่มันเป็นความพยายามของชาวฝรั่งเศสที่ไม่ยอมแพ้ ที่จะเอาชนะปัญหาและอุปสรรคที่ยากลำบากยิ่ง สิ่งใดที่ได้มาด้วยความยากลำบาก มักจะมีผลตอบแทนที่คุ้มค่าเสมอค่ะเพื่อนๆ คลองปานามาจะสำเร็จได้อย่างไร ใครเป็นคนสร้างจนเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกมาจนถึงทุกวันนี้ ติดตามได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ